When life takes you by surprise, you suddenly realize I got to get away. Where would you go? What would you do? Would you say no? Would you be true to yourself? Would you be true? Would you be true to yourself? Say
กรุงเทพ เมืองที่รอยยิ้มของความสุขไม่เคยหลับไหล ความสุขของ
there's a whole world out there.
ผู้คน คือความสวยงามที่แท้จริงของ เมืองนี้
There's a whole world out there waiting for you.
ปีใหม่นี้ ภาพความสุขของคุณจะมีความหมายยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพียงโพสต์ภาพความสุขของคุณบน Facebook พร้อมแท็กเพจ MQDC วันนี้ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และภาพที่ได้รับคัดเลือกจะได้ร่วมแสดงในงาน Beautiful Bangkok โชว์แสงสีเสียงความสุข สุดยิ่งใหญ่บนตึก MagnoliasRatchadamriBoulevard